ไหน
โอเคเห็นแล้วมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็น
ไปดิ
เห็นแล้วติเห็นยัง
เห็นแล้วว่าเราจะตัดยังไง
เห็นแล้วว่าจะตัดยังไง
ดู
เก้าอี้มัน
มาตรฐานเลยว่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว สุดก็สุด ไปมาเหมือนเดิม ขอบหลังหูดีกว่า
ตัดกาบอกพร้อมได้บ่ช่าง
ฮะ
ตัดกาบอกน้ำได้บ่
อันนี้ต้องถามอย่างนี้แล้ว ผมจำได้เลยผมนะเฮ็ดได้จะโซ่ประมาณ แต่ว่าเปลี่ยนไปดีโค้งสร้างหน้าคนเฮานะกันว่าเฮา อิ่มบุญเด้เฮ็ดดีคนดีเลย
เย่
เปลี่ยนไป เพราะว่า เปลี่ยนไปในรูปทางดีแล้ว ความเชื่อ
ถ้าตัดกรามด้วยต้องไปยันฮีใช่ไหม
เบิ่งไว้ก่อนเที่ยได้ตัดให้เอง
แม่นเนี่ยแต่ก็เนี่ยสงเพิ่นน่ะเพิ่นได้แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันย่อยตรงนี้เสีย แล้วเฮาก็มาคัดทุยเนี่ยเพิ่นใหม่เพราะว่ามีแต่ทุยหม่องนี้แค่นั้นเอง เนี่ยพอทุยเพิ่นเฮาขยับขึ้นปุ๊บสิได้ส่งเลยเห็นบ่ เนี่ยเฮา
โอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะเธอฉันเข้าใจแล้ว
อืมใส่ใจละจะตัดเอง
เดี๋ยวต่อไปฉันจะตัดเองดอก แค่เอามือลูบๆมาแล้วก็หนีบเนาะ
แม่น
ว่าแต่บ่หนีบให้ถึงมือเจ้าของก็พอ
เฮาก็วางกรรไกรให้ ได้บ่ให้มันกินยากนะ
เอาลงเฟซให้หน่อยเอาโซเชียลให้หน่อยค่ะลงโซเชียลหน่อย
เออ
เฮาวางนี่ที่ว่ามันดี
เออ
แค่นี้เองมันมีวิธีอยู่
โอเคช่าง แล้วก็ตัด
ดังมากเลย
ระวังแค่นิ้วนางแค่นั้นเอง
เนี่ยเฮา
ที่กรรไกรจะไปถูกเรา
วางกลางเสีย
อ
ห่างนิ้วซี่เลยเนี่ยเฮานอนซี่เลยนะมันสิบ่แล่นเข้ามือเฮาเห็นบ่เฮาหันออกเด้หันเด้
ื ม อืม อ๋อกรรไกรออกถ้าแบบนั้น
เฮาบ่จังซี่ คันจังซี่เสร็จ
อันตราย
เนี่ยหนีบนิ้วเลยเนี่ย
โอ้อันตรายเลยนะ
เฮาหันออกแค่นี้
ต่อไปเดี๋ยวฉันตัดให้ ตัดกรามออกด้วย
เย้เอาเลย อย่าพูดมากเลยจะตั้งเนี่ย
<laughs>
ไปทิ้งน่ะ
แต่ยังดีได้ดิ
ความงามกับผู้หญิงนี่มันเลยสมบัติเพิ่นเลยแหละรถอ่ะ
เด้
บ่ยอมแล้วว่าติผู้ให้นะ
โอ้
ความสวยกับผู้หญิงของคู่เขาอยู่แล้ว สมบัติเนาะสมบัติผู้ดี
ผมยัง
รอดูตอนเสร็จเลย
ผมยังไม่ดำดีแท้
ผมพ้นนามากเลยแหละ
เนาะ
เป็นไงนี่แหละดีสุขภาพแข็งแรงดีผมบอกได้เลยครับว่าผมบอก
แต่ผมน่ะผมมันไม่ดีผมมันชั่วผมมันเลวผมมันแตกปลายนะ ผมอ่ะ
เขาว่าผมนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวผมนะใช่ป่ะ เป็นผมนะ เขา
โปรโมทช่างด้วยโปรโมทช่างด้วยช่างอะไร
บอกว่าปฏิเสธ
เออ ช่างนนท์ช่างนนท์
โดยแบบปริยายเอา
ช่างนนท์บ้านเขว้า
โยนความผิดทิ้งเนี่ย
เขว้านคร
เดี๋ยวก็ตามหาช่างไม่รู้จักอีก
อ่า ช่างฝีมือดี
อืม
ตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก
ลงมาเลยครับ เป็นคนดี
แต่หลังออกพรรษาเราก็คงจะซาซานะช่าง เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าก็เข้ามาเสริมสวยเพื่อจะออก
ได้ ใช่ งาน
งานกฐินงานกฐิน
พรรษาทั้งงานกฐินด้วย
ใช่
นะ
ถูกต้อง
ช่วงสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าก็
งาน
ลูกค้าจะเยอะหน่อย
บ้านเฮานี่ งานหลายอยู่ งานเยอะ งานเยอะอยู่ แต่ก็ปกติยังอยู่ที่บ้านอ่ะยัง ตามรูปแบบของ
โอเคโอเค
งาน
มาใช้บริการได้ โทรมาก่อนเนาะ ต้องโทรมาก่อนถ้าใครไม่โทรมาก็
งานจะได้บอก
มารอ
ช่างด้วย
ครับ ก็ บรรยากาศดีครับ ร่มเย็น ถนนซอยบ้าน ตั้งเก่าหงเก่าบ้านไม่ใช่ลางเก่านี่แหละครับนี่ นะครับ อยู่หน้าอนุชิตไหมไทย นะครับนี่แหละ โอ้บ้านแม่อันนี่ก็ยายลางเก่าเพิ่งกัด ลื้อไปแต่น้อยเนาะ ลื้อหมดแล้ว เส้นนี้ก็ไปโผล่นะครับตรง เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดสดเย็น นะครับ แถวนี้แหละครับผม มาเลยครับช่างฝีมือดี
ดูความหล่อของช่าง ใส่หมวกเลย
ใครนะวันนั้นทักมาเหมือนรูดใส่หมวกมันไปหน้าเลย ไม่รู้เพื่อนคนไหน เออเอา นี่แหละไปสร้าง
เอามาครับพิกัดนี้เลยครับ โทรมาก่อนก็ได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง